ขับ Grab หกโมงเย็นถึงเที่ยงคืนจะได้เงินกี่บาท และวิธีรับงานของเขาจะเป็นยังไงบ้างในพศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้มาดูกันครับ ขั้นตอนแรกผมก็เปิดออนไลน์ก่อนนะครับ เราเปิดให้ทุกบริการเลยนะครับ ประเภทบริการ Grab Bike Win Grab Express Bike Grab Food Bike Grab Mart Bike Grab Express Shop นะครับ นี่สำหรับคนงบน้อยนะครับ ดูคลิปนี้ได้เลยนะครับ ผมจะแนะนำวิธีอย่างละเอียดเลยนะครับ ว่าต้องทำยังไงบ้างนะครับ การบริหารเครดิตของเราใน หนึ่งวันนะครับ ตอนนี้ผมมีเครดิตอยู่ สองร้อย บาทนะครับ มาดูว่าวันนี้ผมวิ่งงาน หกโมงเย็นจนถึงเที่ยงคืน จะได้งานสักกี่งาน จะได้เงินสักกี่บาทนะครับ มาดูกันครับ
เก้าปีครับ
อืม
ก้าวตามตามมาว่าเลยว่างนี้ผมเห็น
งานมาช่วงไหนวะนี่
ฮะ
งานงานมาช่วงไหน
ช่วงเที่ยง
วันเที่ยงเหรอ
ช่วงบ่ายเลยเออหลังเที่ยงบ่ายนี่คือยาวเลยช่วงเที่ยง เออมันช่วงเที่ยงช่วงช่วงอินนะ
ช่วงเที่ยงได้กี่ตัว
ช่วงเที่ยงผมได้กี่ตัวหรอก
สิบเอ็ดถึงบ่ายโมงหกตัวได้ไหม
ได้มาเลย
ได้เลย
ไม่ต้องมาหรอก
โอ้ถ้าได้พอนกตัวนะว่าแตกท้องเลยอย่างนี้
หนึ่งสองสามสี่ห้า
หก
หกโอ้
หกพอดี
ไป โลตัสโลตัส
ไป
ปาวกเลย เยี่ยมจากบ้านไหนโทรศัพท์
เอาปัญหาเลยวะนี่
ฮะ
เอาปัญหาเลยเหรอ
มัน
ว้าสุดยอดนัดได้ไหม
ไม่ได้ก็ต้องได้
เออ
เวลาเยอะอีกยาวไกล
มัน Shopee Foodpanda Foodpanda LINE MAN LINE MAN Grab Grab โอ้ครบเลย โอ้ยฟู้ดแพนด้า
เป็นด้า
ได้กี่ออเดอร์แล้วครับฟู้ดแพนด้า ยี่สิบห้าสุดยอด
ผมก็หยดได้เยอะนะ
อืม
มางานไปตั้งบ้านเลยที่ไป
ตอนนี้งานที่หนึ่งผมเข้ามาแล้วนะครับผมก็แชทหาลูกค้าก่อนนะครับสวัสดีครับคุณลูกค้าที่น่ารักยืนยันออเดอร์ที่สั่งนะครับขอบคุณที่ไว้ใจใช้บริการ GrabFood นะครับ อย่าลืมให้คะแนนห้าดาวด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่บิ๊กซียะลานะครับเรามาคอยงานตอนนี้เราก็ไปเอาเค
จะถึงสองนี้ เวลาหกนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีหลังเที่ยง
เอฟซี กันนะครับ
เส้นทางนี้ไม่มีค่าทางด่วน
จี เอฟ หนึ่งเก้าสอง แก๊ปหนึ่งเก้าสองครับ หนึ่งครับขอบคุณครับ เราก็กดว่าถึงแล้วนะครับถึงแล้ว นี่ รอบนี้ลูกค้าจ่ายด้วยเงินสดนะครับนี่เขาจะเขียนว่าเงินสดนะครับ ลูกค้าเราอยู่ที่ไหน ลูกค้าเราอยู่ไม่ไกลนะครับนี่อยู่ที่ตลาดเมืองใหม่ใกล้ๆนี่เองนะครับระยะห่างจากเรานะครับ สามร้อยเมตรนะครับ เราก็ได้ค่ารอบไปยี่สิบบาทนะครับได้เพชรสิบเจ็ดเพชร แล้วก็ทำรายการต่อ ถ่ายรูปก็ไปเสร็จถ่ายรูปนี่ กล้องหน้า ถ่ายรูปให้เห็นกระเป๋าเห็นเสื้อนะครับเห็นใบเสร็จด้วยก็ได้นะครับถ้ามีใบเสร็จนี่ แชะแบบนี้นะครับเราจะได้โบนัสนะครับ ถ้าถ่ายแบบอื่นเราจะไม่ได้โบนัสนะครับใช้รูปภาพบันทึกร้านเตรียมเสร็จแล้วตรวจสอบรายการแล้วใช่ได้รับแล้วนี่ เราก็เดินทางไปส่งอาหารลูกค้านะครับ เค เอฟ ซี นะครับงานที่หนึ่งของวันนี้ โอเคเดี๋ยวผม ติดมุมกล้องให้ดู งานเยอะไหมวันนี้ ลูกค้าอยู่ที่ตลาดเมืองใหม่นะครับเราก็ดูแผนที่ให้ดีนะครับ ไปกันเลย
อีกห้าสิบเมตรเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนเทศบาลหนึ่ง
เลี้ยวซ้ายทางออกนะครับ นี่
อีกหนึ่งร้อยเมตรเลี้ยวขวา
โอ้ลงคลิป TikTok แล้วนะครับ ฝากเพื่อนๆช่วยติดตาม TikTok ผมด้วยนะครับนี่ พรุ่งนี้จะขับ Grab คนดูสิบเก้าคน แล้วก็ดูหมุดลูกว่าลูกค้าให้ดีนะครับ อืมอยู่ใกล้ๆนี่นะครับ
ตรงไปเรื่อยๆอีกหกร้อยเมตรจากนั้นใกล้ถึงจุดหมายของคุณแล้ว อีกหนึ่งร้อยเมตรใกล้ถึงจุดหมายของคุณแล้ว ถึงจุดหมายแล้ว
ถึงแล้วนะครับ โทรหาลูกค้าดูนะครับ ฮัลโหลครับ
ครับ
ส่งตรงไหนครับพี่
อ่าร้านฟาเดียครับ
ร้านฟาเดีย
ใช่ร้านขนม
ฟาเดีย ฟาเดีย
โอเค อ่าตรงข้ามยาลาชัยพัฒนาครับ
ครับผมตอนนี้ผมอยู่หน้าชัยพัฒนามาลาบีชไหมพี่
อ่าข้างข้างๆมาลาบีครับร้านขนมเดี๋ยวเข้ามาด้านในได้เลยครับ
ครับผม
ครับ
ครับ จัดส่งแล้วหนึ่งร้อยเก้าสิบหกบาท
ร้านไหนอ่ะ
หนึ่งร้อยเก้าสิบหกบาทครับ
What?
ขอบคุณครับ
กะนี่
เก็บเงินสดหนึ่งร้อยเก้าสิบหกบาท ยืนยันการชำระเงินนี่ ห้าดาว ส่ง feedback นี่ผมเติมเครดิตสองร้อยบาทนะครับตอนนี้เครดิตเหลือ สี่บาทนะครับ เพราะว่าเรารับเงินสดจากลูกค้าเมื่อกี้หนึ่งร้อยเก้าสิบหกบาทนะครับกระเป๋าเครดิตนะครับนี่ตรวจสอบประวัติการโอน ลบคำสั่งซื้อหนึ่งร้อยเก้าสิบหกบาทนะครับเงินสดก็อยู่ในกระเป๋าเรานะครับ ตอนนี้เครดิตผมมีอยู่ สี่บาทนะครับถ้าเป็นงานเงินสดนี่ครับจะเข้ายากมากเลยนะครับ ต้องเป็น GrabPay อย่างเดียวเราเติมเครดิตก่อนนะครับเราดึงจากกระเป๋าเงินมาได้เลยนะครับ นี่เติมโดยใช้บัญชี หนึ่งสี่ศูนย์เติม ถัดไป เติมตอนนี้เลยโอเค นี่เครดิตเราเพิ่มมาแล้วนะครับตอนนี้หนึ่งร้อยสี่สิบสี่บาทนะครับ เราก็ไปรับงานกันต่อนะครับเดี๋ยวผมไปรอที่โลตัสนะครับ รถแน่นมากครับ รถติดทีเดียวเลยนะครับ ตรงนี้บริเวณตลาดใหม่นะครับ รถแน่นมาก เดี๋ยวงานที่สองเข้าผมจะถ่ายให้เพื่อนๆดูนะครับตอนนี้ก็ขอพักกล้องก่อนนะครับ พระนครมาจากอยุธยาเลยเหรอ โอ้สุดยอด เราไปรอกันต่อนะครับตอนนี้งานเงียบเดี๋ยวผมไปในเมืองดีกว่านะครับ ลงคลิปใน Facebook เรียบร้อยแล้วนะครับ ไปกันต่อ งานเราไม่เข้าเพราะว่าเครดิตเรามีน้อยนะครับนี่เครดิตเรามีอยู่แค่ร้อยสี่สิบสี่บาทนะครับ ธรรมดานะครับที่งานไม่เข้านะครับเราจะแพ้คนที่มีเครดิตเยอะมากกว่าเรานะครับ ตอนนี้งานที่สองผมเข้ามาแล้วนะครับแต่รับงานนะครับ จิราลูกชิ้นปิ้งหน้าโรงพยาบาลนะครับนี่แชทหาลูกค้านะครับโอ้โหเยอะเลย สวัสดีครับคุณลูกค้าที่น่ารักยืนยันออเดอร์ที่สั่งนะครับขอบคุณที่ไว้ใจใช้บริการ GrabFood นะครับอย่าลืมให้คะแนนห้าดาวด้วยนะครับเราก็เดินทางไปที่ร้านค้านะครับนี่ร้านค้าก็อยู่หน้าโรงพยาบาลนี่เองนะครับ
จะถึงสองมินิ เวลาหกนาฬิกาห้าสิบห้านาทีหลังเที่ยง
รอบนี้ลูกค้าจ่ายด้วยเงินสดนะครับ
เส้นทางนี้ไม่มีค่าทางด่วน
เราก็ต้องรับเงินสดจากลูกค้าด้วยนะครับนี่พี่เขาอยู่ข้างหน้าสองคนเราไปสัมภาษณ์ดูนะครับว่าเขาได้กันกี่งานแล้ว พี่แก๊ปกับพี่ไลแมน บังแก๊ปกับบังไลแมน โอ้ลูกพี่ไม่มีงานเหรอมีไหมงาน
มีพักก่อนเหนื่อย
โอ้ได้กี่งานแล้ว สี่ร้อยหนึ่งบาทวิ่งกี่โมง
แปดโมงกว่าๆได้ทิปยี่สิบบาทกัน
โอ้ได้น้อยเท่าไหร่ก็สี่ร้อยบาทเดี๋ยวไปถามแก๊ปดูได้กี่บาท
แค่กี่บาท
แก๊ปได้กี่บาทครับ
ครับผมครับครับ
ได้เท่าไหร่ครับ เก้าร้อยสี่สิบสามบาทวิ่งตั้งแต่กี่โมงครับ
ครับผม เก้าโมงครับผม
โอ้ยสุดยอดครับเดี๋ยวผมไปรับออเดอร์ก่อนครับ
โอเคครับ
ลูกค้าส่งรายละเอียดมาให้เราแล้วนะครับ
อีกหนึ่งร้อยเมตร ให้เลี้ยวขวาตรงสัญญาณไฟจ
รับทราบครับขอบคุณมากๆครับ อ๋อไม่ขึ้น
ราจร
ขอบคุณมากๆครับ อ๋อไม่ได้ยินเสียง ครับผมขอบคุณมากๆครับ นี่ตอนนี้เราก็เดินทางไปที่ร้านนะครับร้านอยู่ข้างหน้านี่เองนะครับ นกเอี้ยงเยอะเลย สามสิบยี่สิบแปด ยี่สิบเจ็ด
ถึงจุดหมายแล้ว
ของผม จี เอฟ หนึ่งห้าสี่ครับ ขอบคุณมากๆครับ ถึงแล้ว ถ่ายรูปก็ไปเสร็จถ่ายรูป อืม โอเคใช้รูปภาพบันทึกร้านเตรียมเสร็จแล้วตรวจสอบรายการแล้วใช่ได้รับแล้ว ใส่อาหารลูกค้าโอเค เราก็เดินทางไปส่งอาหารลูกค้านะครับลูกค้าก็อยู่ใกล้ๆนี่เองนะครับ ไปกันต่อ ปรับแผนที่ให้ดีนะครับ
จะถึงเจดีย์เวลาเจ็ดนาฬิกาสามนาทีหลังเที่ยงเส้นทางนี้ไม่มีค่าทางด่วน อีกสองร้อยเมตรเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนสุดยาง อีกหนึ่งร้อยเมตรเลี้ยวขวา
ไฟเขียวปิ้ง สั่งได้ดังใจอะครับโอ้ละละลอ
ตรงไปเรื่อยๆอีกสี่ร้อยเมตรจากนั้นเข้าสู่วงเวียนแล้วใช้ทางออกที่สอง
ไปแล้วโอ้โห
อีกหนึ่งร้อยเมตรเข้าสู่วงเวียนแล้วใช้ทางออกที่สอง อีกแปดสิบเมตรเข้าสู่วงเวียน อีกห้าสิบเมตรออกจากวงเวียน ตรงไปเรื่อยๆอีกเจ็ดร้อยเมตรจากนั้นเลี้ยวขวา
เฮ้ย
ตรงไปเรื่อยๆอีกหกร้อยเมตรจากนั้นเลี้ยวขวา
งานเข้า จอดรถก่อนนะครับโอ้ย รับงานใหม่อัตโนมัติงานต่อไปเป็นชุดงานงานต่อไปแสดงว่าเป็นสองงานนะครับ เอ้ยเราไปส่งจุดที่สองก่อนนะครับแล้วก็รับสามส่งสี่ส่งห้านะครับนี่ถ้าแบบนี้มันจะมั่วนะครับเราตั้งสติดูให้ดีนะครับ เราไปส่งจุดที่สองก่อนนะครับ ในเมื่องานมันเข้ามานะครับต่อเนื่องนะครับ เราต้องตั้งสติให้ดีนะครับเอ้ยร้านยกเลิกคำสั่งซื้อนะครับ เราไปส่งที่จุดที่สองก่อนนะครับ แสดงว่าออเดอร์หายไปหนึ่งออเดอร์นะครับเมื่อกี้จุดที่ห้าหายไปเห็นยังครับลูกค้าร้านค้ายกเลิกนะครับเอ้าร้านค้ายกเลิกอีกหนึ่งนะครับหายไปหมดแล้ว ไปส่งกันต่อนะครับงานจุดที่สองนะครับ เข้ามาให้เราตกใจเฉย ร้านบ้านลูกค้าก็อยู่ด้านหน้านี่เองนะครับซอย ซอยสี่ ไฟเลี้ยวไม่ดีเลย ซอยสี่ซอยสี่นี่ ถนนอาคารสงเคราะห์สี่ เลี้ยวซ้าย ซอยสี่ เฮ้ย ลืมดูโน้ตเลยลูกค้าโน้ตมา ส่งร้อยสิบสองบ้านชั้นเดียวกลางซอยมีรถเก๋งสีน้ำเงิน บ้านเลขที่ห้าสิบซอย บ้านเลขที่ห้าสิบ ทับสิบสอง บ้านชั้นเดียวสีน้ำเงิน ห้าสิบทับสิบสอง เราก็ดูหมุดให้ดีนะครับ ห้าสิบทับสิบสอง นี่เท่าไหร่ละห้าสิบทับสิบ ห้าสิบทับสิบเอ็ด ห้าสิบทับ สิบสอง ถึงแล้วจัดส่งแล้วหนึ่งร้อยหนึ่งสิบเอ็ดบาท หนึ่งหนึ่งหนึ่ง สแกนจ่ายนะครับ ขอบคุณครับพี่ หนึ่งหนึ่งหนึ่งครับ นี่ตรวจสอบให้ดีนะครับเงินเข้าอย่างนี้เงินเข้าแล้วนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับลูกค้าให้ทิปเราเก้าบาทนะครับขอบคุณคุณพี่มากๆนะครับ ยืนยันการชำระเงินนี่รอบนี้เราได้ทิปไปเก้าบาทนะครับกดห้าดาวให้ลูกค้านะครับกดห้าดาวให้ร้านอาหารนะครับเริ่มเตรียมไปแล้วส่ง feedback นะครับโอเครายได้ของเราตอนนี้สี่สิบบาทนะครับได้ทิปไปเก้าบาทเมื่อกี้นะครับนี่ที่งานเข้ามาเมื่อกี้นะครับที่สองงานนะครับนนทฤทธิ์นะครับยกเลิกยกเลิกนะครับนี่ ตอนนี้เราก็ไปรับงานที่สามกันต่อนะครับ ไปกันเลย ไปทางไหนแล้ว